ทีนี้มาติดตามการประชุมในเรื่องของเศรษฐกิจเมืองสีเขียวนะครับนายกเทศมนตรีและผู้แทนเทศบาลประเทศไทยอินโดนีเซียและมาเลเซีย ร่วมประชุมเสนอความก้าวหน้าแผนงาน IMT GT สภานายกเทศมนตรีเมืองสีเขียวครับ ที่ห้องประชุมเทพทาโรคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์โรงแรมบุรีศรีภูอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่รองศาสตราจารย์ดร.วิชัยกาญจนสุวรรณรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พร้อมด้วยนายกเทศมนตรีผู้แทนเทศบาล 14 จังหวัดภาคใต้และอีก 2 ประเทศประกอบด้วยอินโดนีเซียและมาเลเซียครับร่วมประชุมหารือสภานายกเทศมนตรีเมืองสีเขียวประเทศไทยครั้งที่ 1 ตามแผนงานการพัฒนาเศรษฐกิจ 3 ฝ่าย IMT GT เพื่อพัฒนาเมืองร่วมกันสร้างความเชื่อมโยงยุทธศาสตร์เมืองสีเขียวทั้งในระดับประเทศและระดับภูมิอนุภาค IMT GT ครับ
โดยเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานสภานายกเทศมนตรีเมืองสีเขียวของ 3 ประเทศครับจากการนำเสนอของท่านนายกเทศบาลปีนัง เมื่อครั้งการประชุมสภาดังกล่าวณเทศบาลนครสงขลาเมื่อปีที่ผ่านมา แล้วก็ได้มีการรับเลือกนะครับให้เป็นประธานสภานายกเทศมนตรีเมืองสีเขียว แผนงานใน IMT GT ประเทศไทย ในฐานะผู้จัดตั้งสภา โดยในวันนี้ครับจะให้ผู้แทนแต่ละเมืองได้ร่วมกันเสนอความก้าวหน้าด้าน transport หรือการขนส่ง รวมถึงด้าน carbon literacy ความรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ ซึ่งแต่ละเมืองก็มีการนำเสนอจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป มีการปรับปรุงระบบการขนส่งสาธารณะ เส้นทางเดินรถ เส้นทางเดินเท้า และการลดมลพิษทางสิ่งแวดล้อม เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ
การประชุมครั้งนี้จะต้องหารือกำหนดกรอบยุทธศาสตร์การดำเนินงาน Lead City เพื่อสรุปนำเสนอต่อที่ประชุมครั้งต่อไปที่เมืองเมดานประเทศอินโดนีเซียในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้ครับ